สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแคมรี่มือสองนะครับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับวันนี้อาจจะแปลกหน้าแปลกตาไปหน่อยนะสถานที่นะครับผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะสาขา2นะครับนะเลยซอยเสรีไทย 95 มานิดหน่อยนะครับอยู่ฝั่งสาขา2นะครับที่นี่รถค่อนข้างเยอะนะครับพาดูพาชมแนะนำกันก่อนนะนี่นะจอดกันมากหน้าหลายตาเลยนะหน้าตาจะแปลกๆไปบ้างนะครับนะฮะแต่เป็นรถของเพชรยนต์แน่นอนนะครับสาขา2นะครับนะใครอยู่ร้านย่านมีนบุรีนะฮะมาดูได้ที่ เพชรยนต์สาขา2เราก็มีนะค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Camry นะ 2.0G ปี 2018 ครับผมคันนี้ราคาถูกที่สุดในร้านแล้วนะครับรถหน่วยงานปลดประจำการครับผมได้เป็นสีบรอนซ์แล้วนะฮะแม็ก 16 นิ้วนะครับยาง Bridgestone ปี 21 นะครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนยางใหม่ให้นะครับคันนี้มีฟิล์มเสียอยู่นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนฟิล์มให้นะครับเหลี่ยมคมสันนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มคันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์แล้วนะครับฟิล์มเดิมเป็นขนาดประมาณ 60 นะครับฟิล์มสวยเลยคันนี้นะครับแต่มีเสียอยู่บานหนึ่งนะถ้าจำไม่ผิดบานหน้าฝั่งซ้ายนะครับนะเศษลักด้านหลังนะครับนี่นะ Camry นะ 2.0G ครับผมแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ถอยนะมีให้ 4 จุดครับรถสภาพเดิมๆนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะฮะการันตีนะครับผมนะตรวจพบนะครับนะคืนเงินให้ 100% เลยนะฮะรถสภาพดีนะครับ นี่นะสำหรับ Camry นะข้างหน้าเป็นถนนเสรีไทยนะฮะนะครับ นี่นะเสรีไทย 95 นะครับเลยมานิดนึงนะก่อนถึงแยกมีนบุรีนะครับดูสภาพรถนี่ก็หล่อนะครับสภาพนี้เลยพี่นะด้านหน้าเดิมๆนะสวยๆกระจังหน้าเป็นรูปตัว Y นะครับผมนะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ Daytime Running Light นะมีมาให้แล้วนะครับด้านหน้ามีไฟสปอตไลท์ที่เป็นตัว LED มาให้ด้วยนะฮะสำหรับตัวโฉม New Camry นะปี 2018 นะครับเริ่มต้นปีนี้เลยพี่นะครับออกมาเพื่อให้ทันกับ มอเตอร์โชว์นะของปีนั้นๆครับผมนะฮะรถสวยจริงๆคันนี้เดี๋ยวไปดูรายละเอียดของภายในกันครับ มาครับมาต่อในส่วนของภายในกันนะครับนะฮะผมอาจจะตะโกนหน่อยนะครับเพื่อให้แข่งกับเสียงกับริมถนนนะครับนะฮะสาขา 2 ของเพชรยนต์นะครับอยู่ติดริมถนนเลยพี่นะครับจะมีเสียงรถวิ่งผ่านไปผ่านมาอยู่นะครับมาดูที่รถนะครับแผงประตูด้านหน้านะครับไม่มีช้ำนะพี่นะคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ประมาณ 140,000นะครับนะฮะแล้วก็ราคาถูกที่สุดแล้วนะ 699,000 บาทพี่คันนี้นะครับ นี่นะฮะไม่ต้องเป็นอาร์คชัดๆนะครับซีลกาวเป็นทั้งฝานะครับยางกันเสียงแน่นๆจุดเชื่อมต่อนะสวยๆนะครับกระจกเดิมโตต้านะครับติดฟิล์มเรียบร้อยนะคันนี้นะครับแผงประตูด้านหน้าสวยๆนะฮะตรงนี้เป็น soft touch นะครับได้เดินสวยๆนะพี่นะครับกระจกขึ้นลงออโต้นะครับไฟฟ้า4บานนะครับมี memory seat ให้2จุดนะครับพับกระจกออโต้นะครับภายในนะเบาะเป็น bucket seat แล้วนะครับนะฮะสวยมากพี่คันนี้ครับเป็นเบาะหนังด้วยนะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ8ทิศทางพี่เลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับปรับพนักพิงแล้วก็ดันหลังนะครับ scuff plate สวยๆนะฮะจุดขึ้นลงนะครับ นะฮะไม่มีช้ำนะครับผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับแล้วก็ในเรื่องของระบบต่างๆนะครับ auto start stop นะครับ traction control มีมาให้นะฮะ Push start แล้วนะ แอร์แบ็กนะครับมีให้นะ7ใบครับพี่คันนี้นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับแล้วก็สามารถควบคุมนะฮะ ตั้งค่านะครับได้จากตัวพวงมาลัยตัวนี้เลยนะครับบนหน้าของแดชบอร์ดนะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะพี่นะฮะต้องถอยจอ touch screen นะครับมีมาให้นะครับ เกียร์สวยๆนะฮะแล้วก็ที่วางแก้วนะครับใหญ่ๆเลยพี่นะใส่เยติได้นะครับเดี๋ยวเปิดไฟนิดนึงนะปึ๊บ ไฟคันนี้เป็นไฟสีขาวนะครับ นะฮะนี่นะเบรกโฮมีให้นะครับแล้วก็เบรกไฟฟ้านะครับแอร์ปรับแยกซ้ายขวานะครับปรับออโต้ได้นะครับสวยๆเลยพี่ข้างหน้านะครับข้างล่างนะในซอกนะเป็นไฟ ambient light ครับ นะฮะแล้วก็ติดเป็นตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ wireless charger จะอยู่ตรงนี้นะพี่นะนี่นะอยู่ด้านล่างนี้ครับนะตัวนี้นะครับ wireless charger นะครับ นะใต้ wireless charger ก็มีเหมือนกับเป็นช่องรับเก็บของได้อีกนะครับรถสวยเลยทีเดียวโอเคเดี๋ยวมาสตาร์ทกันนะครับ อ่ะกุญแจจะเป็นลักษณะนี้นะพี่นะครับกุญแจลักษณะนี้นะครับโอเคเป็น push start นะปึ๊บ1 2 3ครับผมไปกันเลย คันนี้เป็นเครื่องเบนซิน 2.0 นะครับนะฮะ167 แรงม้านะถ้าจำไม่ผิด นะครับกราฟิกขึ้นมาแล้วนะขึ้นมา 2 จอเลยพี่นะครับฝั่งนี้ด้วยเกี่ยวกับตัว Entertainment นะครับฝั่งนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เกี่ยวกับการควบคุมนะครับของตัวรถนะครับเกี่ยวกับ ตัว ช่วยเหลือต่างๆนะครับอย่างตัวเนี้ย Blind Spot Monitor นะครับทำงานอยู่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในรายละเอียดกันเลยครับแต่นี้ผมเปิดประตูไว้ทั้งหมดนะครับ นี่นะม่านบังแดดด้านหลังนะครับนี่เนี่ยขยายดูปุ๊บ ว่ามันขึ้นอะไรมาบ้างนะครับดูใหม่นี่นะฮะระบบช่วยจอดนะครับ Parking Sensor นะครับเปิดอยู่นะ Blind Spot Monitor นะครับ นี่นะตั้งค่าของรถยนต์นะครับ Auto Start Stop นะความแล้วก็ตัว Blind Spot Monitor นะครับ นะเปิดอยู่นะครับ RCTA นะครับ ตัวป้องกันก็เรียกว่าแจ้งเตือนการตัดหลังนะฮะจากทางด้านหลังนะครับในกรณีที่เรามองไม่เห็นแล้วก็ Parking Sensor นะครับนี่นะเปิดอยู่นะครับ ระบบหลายๆอย่างนะสามารถเซตได้ตั้งแต่นี้พี่นะครับนี่นะฮะ ประมาณนี้นะฮะก็ถ้าเรามาตั้งค่านะในมันจะแจ้งเตือนนะครับผมถ้ารำคาญก็ปิดแค่นั้นเองนะครับแล้วมันก็จะปิดระบบให้นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ รถสวยพี่คันนี้นะครับไม่มีช้ำนะฮะสำหรับ Toyota Camry นะครับรถในงานปลดประจำการนะครับกระจกมองหลังนะครับปรับแสงออโต้นะครับแล้วก็มีช่องใส่แว่นให้นะครับตามรูปแบบเดิมๆเลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะโอ้พลาสติกยังไม่แกะเลยพี่นะครับตัวนี้ต้องมีไฟ นะถ้าเราเปิดนะครับไฟก็จะเปิดให้นะครับนี่นะรถสวยอยู่ นะครับ ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับเปิดกระจกก็ไฟก็เกิดนะครับตรงนี้มีรอยขูดขีดนิดหน่อยนะครับมีรอยขูดขีดนิดหน่อยนะครับนิดหน่อย ไม่มีผลต่อการขับขี่นะด้านบนเป็น soft touch นะครับสำหรับตรงแผงคอนโซล นะครับรถสวยเลยทีเดียวพี่ไม่มีช้ำนะครับพวงมาลัยสวยๆนะไม่มีรอยเล็บด้วย นะครับนี่นะฮะให้ดูชัดไหมผมถ่ายกลางวันค่อนข้างชัดนะครับไปดูกันต่อในส่วนของแถว2กันนะครับปุ๊บ ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะ นะนี่นะพี่ดูนะประตูนะครับเนี่ยเหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มียิ้มเลยนะครับเบาะแถว2สวยๆนี่นะ กลางวันจะเห็นชัดนะครับนี่เบาะไม่มีขาดนะพี่นะครับตึงๆเลย อ่ะเดี๋ยวล้วงหน่อยเอา อ่ะนะฮะที่พักแขนออกมานะครับผมนี่นะฮะปึ๊บมีที่ใส่แก้วให้ นะครับด้านหลังมีแอร์ให้นะครับ นะฮะพรมยังเป็นของแคมรี่นะครับเดิมๆนะพี่นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะไฟนะครับผมนะแล้วก็หลังคามีวอลๆหน่อยนะครับไม่มียันไม่มีขลาดนะครับผม นี่รถสวยนะคันนี้นะครับด้านหลังมีม่านให้นะม่านส่วนตัวนะครับ นะจุกขึ้นลงไฟฟ้านะครับแผงประตูด้านหลังไม่มีช้ำ นะนี่ นะชัดๆนะพี่นะไม่มีทำสีมานะครับ สภาพเดิมๆนะครับยางเป็น Bridgestone นะครับ นะเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ให้พี่นะฮะขนาด16นิ้ว นะครับด้านหลังสวยๆไฟท้ายเดิมๆนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะฮะไม่มีไอน้ำนะฮะมีไฟถอยอยู่ทางด้านขวานะครับด้านขวานะครับเซ็นเซอร์ถอยมีให้4จุดนะครับเดี๋ยวไปดูเปิดท้ายหน่อย มานะครับด้านท้ายนะฮะซีลกาวนะเต็มทั้งฝาพี่นะครับสวยๆเม็ดองเม็ดอาร์คชัดๆนะครับซีลกาวเดิมทั้งฝานะครับไล่ไปจนถึงฝั่งซ้ายเลย นะครับนี่นะฮะ สีเดิมนะครับลูบไปไม่มีสากนะครับสีเดิมเลยนะครับแล้วก็ตรงแผงกันเสียนะครับแน่นๆนะครับแน่นๆ firm ๆเลยนะครับกระจกเดิมโตต้านะครับ นะฮะนี่นะไล่ฝ้าไม่มีขาด นะจุดขึ้นลงจุดพักของนะครับด้านหลังนะครับเหมือนแทบไม่ได้ใช้เลยพี่ นะครับนี่นะ ไม่ช้ำนะไม่มีโดนเลยพี่นะฮะนี่นะครับไล่ดูเลยแล้วก็ด้านหลังนะครับนี่นะ ตรงกำมะหยี่นะครับไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีขุยไม่มีอะไรเลยนะสภาพเดิมๆนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ มือจับหลุด อึ๊บ เดี๋ยวเปิดดู อุปกรณ์ช่วยเหลือพื้นฐานนะครับ บล็อกขันล้อนะครับไม่ลงไม่แรงนะครับไม้ขันล้อแล้วก็ หูลากนะครับมีให้นะฮะแล้วก็ในส่วนของ เดี๋ยวนะ ผมเปิดนี้ก่อนปุ๊บยางอะไรนะครับมีมาให้นะเป็นลายเดียวกัน นะครับขนาด16นิ้วนะครับเป็นตรงเม็ดอาร์คยังอยู่นะครับซีลทางมะพร้าวเห็นชัดๆพี่ นะครับนะฮะสภาพนี้เลย นะฮะหูจับหลุดนะพี่นะเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ให้นะครับผม นะตรงนี้นะ มาในส่วนของฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ นะฮะทางด้านซ้ายนะเหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มียิ้มนะครับสีเท่ากันหมดเลยนะฮะ ฝั่งด้านซ้ายนะครับเบาะสภาพนี้เลยพี่นะครับตึงๆฟูๆนะครับ นี่ กระจกเดิมนะครับผม นะติดฟิล์มเรียบร้อยนะกระจกเดิมนะฮะกระจกเดิมโตต้านะครับ นะติดฟิล์มเรียบร้อยนะเห็นไหมเอ่ยนี่นะเห็นนะครับแล้วก็ม่านนะครับมีมาให้ตรงนี้ไม่มีช้ำนะครับแผงประตูด้านข้างนะครับซีลกาวในทั้งฝาแล้วก็เม็ดโอเม็ดอาร์คชัดๆนะครับไม่เคยทำสีด้านในนะครับ ฝั่งนี้เหมือนกันมาดูแผ่นเพจกันหน่อยนะครับแผ่นเพจนะครับผลิต December นะปี 2018ครับผม Made in Thailand นะครับรหัสเครื่องยนต์นะครับ 6AR นะครับ 6AR แล้วก็ตัวถังนะครับจะเป็นMR2 นะครับนี่ นะฮะน็อตไม่มีขยับนะรถสวยเลยทีเดียวนะครับฝั่งนี้ก็เป็นปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ scuff plate ขึ้นลงฝั่งซ้ายนะครับ สวยๆเดิมๆพี่ นะครับคันนี้สวยจริงนะเม็ดองเม็ดอาร์คชัดๆนะครับฝั่งด้านซ้ายนะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับสวยๆเนี่ยกระจกเดิมโตต้านะครับติดฟิล์มเรียบร้อยพี่นะครับมีไฟเลี้ยวฝั่งด้านข้างให้ด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับ มาต่อกันในส่วนของเครื่องยนต์นะครับวันนี้ผมเปิดเครื่องแล้วก็เปิดไฟไว้ด้วยนะครับไฟสปอตไลท์ด้านล่างไม่ได้เปิดนะครับ ไฟ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับทำงานอยู่แล้วก็ Daytime Running Light นะครับมีเนี่ยชัดเจนนะครับด้านหน้าเครื่องนะครับตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับที่ปิดตัวคันบนหม้อน้ำอยู่นะฮะแกะดูแล้วนะครับสภาพเดิมๆพี่ตรงนี้เป็นช่องรับลมนะครับเข้าสู่ ID แล้วก็กรองอากาศนะฮะฝั่งด้านนี้นะครับเครื่องจะเป็น ตัวนี้นะฮะ 6AR นะครับ167 แรงม้านะครับประเก็นฝาสูบประเก็นฝาวาล์วนะครับพี่ด้านล่างนะครับนะฮะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะครับนี่นะตรงนี้ตัวประกบนะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มไม่มีน้ำมันซึมออกมานะครับตรงนี้ยางแท่นเครื่องนะครับใหญ่อยู่นะฮะแล้วก็ตรงนี้นะกระโหลกบังโคลนด้านในนะครับสวยๆเม็ดโอเม็ดอาร์คสวยๆนะครับกระโหลกบังโคลนสวยๆเลยพี่กระโหลกว่าวโชกนะครับนี่ นะสภาพเดิมๆครับ นะอันนี้เครื่องทำงานอยู่นะครับผมถังพักน้ำอยู่นี่นะครับแล้วก็ น้ำมันเบรก นะครับน้ำมันเบรก ตรงนี้แล้วก็ กล่องนะฮะกล่องอยู่นี่นะครับแผงฟิวส์รีเลย์ต่างๆนะครับกรองอากาศแบตเตอรี่นะครับมาดูฝากันหน่อยนะฮะฝาสภาพเดิมๆครับผมนะน็อตไม่มีขยับนะซีลกาวเดิมทั้งฝาครับไล่เดิมทั้งฝาเลยนะครับฝั่งนี้เหมือนกันนี่น็อตชัดๆนะครับรูกลมเม็ดอาร์คสแตมนะครับนะสวยๆนะเม็ดอาร์ค3จุดตรงนี้นะครับเห็นชัดๆพี่นะครับ ซีลกาวเดิมทั้งฝานะครับรูกลมสวยๆนะครับมาดูฝั่งนี้นะฮะน็อตไม่มีขยับครับ นะสวยเลยจุดต้นแต้มสีต่างๆนะครับยังอยู่ครับนะคันนี้รถหน่วยงานนะครับเข้าเช็คศูนย์ตลอดนะครับนี่รถสวยจริงพี่คันนี้นะครับราคาถูกที่สุดในร้านแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวไปสรุปกันครับ มาครับสำหรับตัว Toyota Camry นะฮะ 2.0G นะฮะตัว New เลยนะครับผมนะฮะได้หน้านี้นะครับปี 2018 นะฮะ 2.0G ปี 2018 พี่นะฮะได้เป็นสีบรอนซ์นะครับรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับผมนะฮะราคาถูกที่สุดในร้านเลยนะครับ 699,000 บาทนะออกห้างอยู่ประมาณ1.4 ล้าน นะครับรถสวยจริงคันนี้นะครับกระจกเดิมโตต้านะครับติดฟิล์มเรียบร้อยนะ เหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับนะฮะสภาพนี้เลยนะฮะใครสนใจที่มองหาตัว Camry หน้า new อยู่นะครับแล้วก็ราคาไม่แพงนะมาดูได้ที่นี่นะบริษัทเพชรยนต์ครับผมคันนี้จอดอยู่ที่สาขา2นะครับนะฮะถนนเสรีไทยนะซอย6ไทย95นะพี่นะเลย95มานิดหน่อยนะครับจะพบกับโชว์รูมของเพชรยนต์นะครับฝั่งด้านนู้นนะที่มองเห็นไกลๆนะครับจะเป็นแยกมีนบุรีแล้วก็โรงพยาบาลสินแพทย์ศิริลักษณ์นะครับแยกมีนนะตรงนู้นแยกมีนนะครับนี่ก็มาดูกันได้นะครับผมสนใจนะเบอร์โทรผมด้านล่างนะครับ093-269-9898นะครับบีมนะครับข้าราชการและสาหกิจพนักงานบริษัทนะครับนะอาชีพเหล่านี้นะสามารถออกรถได้ง่ายๆเลยพี่นะครับ มีสลิปเงินเดือนนะครับมีหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับมีเครดิตผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนสินเชื่อเงินสดนะผ่อนมอเตอร์ไซค์เกินปีขึ้นไปนะครับผมสามารถดูคันนี้ได้เลยนะครับรอผลนั้นว่าได้ภายใน2ชั่วโมงครับนะฮะรับรถกลับได้เลยนะมาเช้ารับรถกลับช่วงเที่ยงช่วงบ่ายได้เลยนะครับสำหรับ Toyota Camry คันนี้นะครับ นะฮะคันนี้นะครับ หากสนใจนะจองได้ที่ ผมขึ้นเลขบัญชีให้แล้วนะครับของคุณวชิระณรงค์เพชรนะฮะมี2บัญชีนะครับ SCB กับกสิกรนะครับบัญชีอื่นไม่ใช่ของเพชรยนต์นะครับนะต้อง2บัญชีนี้เท่านั้นนะครับเนี่ยนะ ถ้าชอบก็เนี่ยฮะเบอร์โทรผมด้านล่างนะ 0932699898 นะครับผมให้ไวเลยพี่นะครับสำหรับตัว Camry นะไปไวมากนะครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้หน่อยนะครับรถผมมีมากมายเลยนะครับฝากติดตามในช่อง Camry มือ2ด้วยนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยลงให้ได้รับชมกันนะฮะมีสีขาว1คันนะยังไม่ได้ลงนะครับฝากติดตามไว้ด้วยครับผมนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ